สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครลักษณะหลังพระที่ดีใช่ไหม หลังพระที่ดีเขาจะไม่เป็นขอบไงมันก็จะตรงข้ามกันหมด ผิวพระเขาก็จะไม่ตึงมันก็จะมีปรากฏวงคลื่นของผิวน้ำวงกระเพื่อมของผิวน้ำระลอกคลื่นของผิวน้ำนะมันจะมีจุดใหญ่ที่เห็นแล้วก็มีจุดรองย่อยแล้วแต่ นะใครได้เรียนไปแล้วก็คงจะเข้าใจใครได้เห็นแล้วว่ามันคืออะไรก็จะเข้าใจ แต่ว่ามันมีปรากฏการณ์นั้นจริง ทำให้หลังนะเป็นคลื่นนะแล้วเซียนก็คิดว่าบางทีก็เขามองเห็นเป็นรอยไม้กระดานกดด้านหลังมีไม้กระดานทั้งสี่กดอยู่ด้านหลังเดี๋ยวนี้พูดไหมพูดไหมไม่พูด มีกะหลังกาบหมากปากปาก โอ้บางองค์เนี่ยเห็นเป็นรอย เหมือนเสือเลยนะสาดเข้าไปเต็มไปหมดไอ้นั่นน่ะปลอมชัดๆลองหักดูดิ นะ สมัยก่อนนี้องค์ละยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทมีขายเต็มไปหมด ไม่ใช่ไม่มี สายของ หนังสือบอใบไม้นะ เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา เห็นหน้าแล้วก็ตลกเลยตลกชัย ผมก็ซื้อนะเล่มแรกเลยนะ เอาเอามาดูแต่ผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ และจากนั้นก็ไม่เคยซื้อมันอีกเลย สายอาจารย์ออาจารย์อ คือบางครั้งเนี่ยเราเราเราซื้อมาเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วเราเรียนรู้แล้วเราก็จะเข้าใจ เราไม่ต้องซื้อทีละองค์ทีละองค์มาดู เราจะดูเขาเรียกว่ามันเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้เวอร์ชันมีหลังเป็นกาบหมากเป็นหลัง แล้วก็มาโอ้ยมาประกวดประชันขันแข่งเขาเรียกว่าเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันนั้น แล้วมันก็ตามออกมาเรื่อยๆหลายๆเวอร์ชันแล้วก็มีเวอร์ชันกรอบกระจก อันนี้อาจารย์รออาจารย์รอเป็นคน นำเข้า ส่งเข้าประกวด <laughs> มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอะไรที่เรารู้นะอะไรที่ผมรู้เนี่ยผมก็จะบอก เพราะว่าหลังด้านหลังแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็หลังเรียบเลยถ้ายังจะดีกว่า แต่เรียบเขาก็ไม่ได้คมเป็นกรอบกรอบจะกรอบกระจกแบบนั้นนะถ้าหลังด้านหลังเรียบด้านหน้าเขาก็จะตึง แต่ว่าตึงในความตึงเขามีความหย่อน เราก็ต้องไปดูตรงจุดนั้น แล้วก็ด้านข้างเขาก็จะไม่คม ในความตึงเขาก็จะมีความย่นมีความหย่อนอยู่ให้เราเห็น เราก็จะสามารถมองเรื่องราวของส่วนประกอบด้านอื่นอาจจะมองจากด้านข้างขอบเนี่ยแหละ นะเพราะว่าพระบางองค์เขาตึง ตึงได้ไหมได้แต่ว่ามันจะไม่ตึงและขอบตึงไปด้วยอะไรแบบนั้นหรอกนะมันจะทิ้งตัวออกไป ส่วนด้านขอบเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับรอยมันปริแยกปริแยกออกจากด้านข้างเข้าไปสู่ส่วนกลางเสมอนะ ที่เซียนมันบอกว่าอ๋อไอ้นั่นมันเป็นรอยปูไตปูไตไอ้นั่นเขาเรียกรอยปีแยก มันยังเรียกผิดเลย คือรอยที่มันมาจากด้านข้างนะ สมมตินี่เป็นเป็นพระ กรอบพระเขาจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเขาจะเป็นยึกยักแบบนี้ นะครับแล้วและไอ้ไอ้รอยที่มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ที่มันแตกแตกแล้วมันมันแตกแล้วมันเข้าสู่ส่วนกลาง รอยแตกที่เข้าสู่ส่วนกลาง ตรงรอยแตกใหญ่ของมันเนี่ยสมมติมีรอยแตกใหญ่ๆ เทียนเขาบอกไอ้รอยที่แตกใหญ่ๆเนี่ยมันมันคือรอย ปูไต่ จริงๆมันไม่ใช่นะ ปูไต่มันจะอยู่ทาง จริงอยู่มันมีทั้งหน้าทั้งหลัง นะลักษณะของปูไต่ ที่ผมเคยเคยอธิบายไปแล้วเนี่ย มันจะมีขนาด ทั้งใหญ่และเล็กเยอะแยะไปหมดเหมือนกัน นะ มันจะจางหายไปทางใดทางหนึ่งก็ได้ข้างบน ถ้า ถ้าข้างล่างร้อยเปอร์เซ็นต์สมมตินะที่ตียมประวายบอกว่า ถ้าสมมุติมันมันหายไปทางข้างบนเนี่ย ถ้าข้างล่างร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันจะจางหายไปข้างบนอย่างนี้ ในขณะเดียวกันถ้าข้างบนมีร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะจางหายลงมาอีกฝั่งหนึ่งเสมอ ทั้งรูคู่ทั้งปูไต่มันจะมีลักษณะที่ คล้ายๆกันนะแต่ว่ารูคู่มันจะเป็นกลมๆปูไต่มันจะเป็นแบบนี้มันกันเชียง แต่มันไม่ได้ไปอยู่ไอ้ด้านข้างขอบเหมือนที่เขาบอกไอ้ข้างจากขอบที่เข้ามา มันจะไปไต่ยังไงตัวเดียวตรงนั้นนะปูไต่มันต้องมีคู่กันอยู่มันเดินคู่กันอยู่ ทีนี้ รูคู่ก็จะเดินรูคู่กันขึ้นไป ในขณะเดียวกัน พวกบ่อน้ำตาตื้นมันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันบ่อน้ำตาตื้นจะแยกเป็นเดี่ยว มีทั้งใหญ่บ้างเล็กบ้างบ่อน้ำตาตื้นก็เหมือนกับ ตาของเราที่ที่มันกลมๆอ่ะ เหมือนปากขวดอ่ะเหมือนปากขวด เหมือนปากขวดเบียร์ฝาจีบอ่ะนะ นั่นแหละเป็นอย่างนั้น แล้วก็ ที่บอก ที่บอกเมื่อกี้ดูขอบมันจะไม่มีขอบเส้นกลางผ่า คือถ้าเรามองจากด้านข้างของ ของขอบอ่ะ เราจะไม่เห็นเส้นกลางแบบนี้อ่ะเขาเรียกว่าเส้นกลางข้างขอบไอ้แบบเนี้ยมันไม่ใช่ นะไม่ต้องมองเลยสมัยก่อนเขาบอกว่ามันต้องเป็นแผ่วเบา จากหน้าจากด้านหน้า แผ่วเบาอย่างแมวข่วนลงมาแบบนี้ หน้าพระอยู่ทางทางด้านนี้ใช่ไหม เนี่ยที่มีเกศพระหน้าหน้าพระมีเกศอย่างนี้ใช่ไหมแล้วรอยตัดมันจะเป็นแผ่วเบาอย่างแมวข่วนเฉียงลงมา เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วมันใช้ของมีคมแล้วไม่ต้อง จริงๆแล้ว ถ้าเราเราดูดูให้เป็นเนี่ย ด้านหลังขอบของเขาเนี่ยเขาจะ เขาจะเป็นแบบนี้ คือไม่เป็นเส้นตรงไม่มีทางเป็นเส้นตรงได้ ยากมากน้อยโอกาสน้อย โอกาสน้อยมาก นะอันนี้ด้านเราพูดถึงด้านหลังนะด้านหลัง แล้วเราก็จะเจอเรื่องของ เรื่องของ ที่ผมบอกว่าพื้นที่ของ พื้นที่ของรอยกระเพื่อมของผิวน้ำอ่ะมันจะเป็นวงวงวงคลื่น เนี่ยลักษณะมันจะกินเกินครึ่งมา มันจะเป็นวงกลมข้างหลัง ข้างหลังองค์พระให้เราสังเกตดีๆแล้วพื้น ถ้าเราเจอเนี่ยมันมันจะเป็นวง วงคลื่นคลื่นแบบนี้ คือเป็นวงกระเพื่อมของผิวน้ำเป็นคลื่นคลื่นและขอบขอบเนี่ยบางทีมันเราจะเห็นรอยขอบยก เขาเรียกว่ามันยก มันยกเป็นเหมือนภูเขาที่เรา ตอนเด็กๆเราวาดภูเขาอะนะมันจะอยู่แบบเนี้ย พระพระที่มีลักษณะขอบยกเป็นเหมือนปีกนกแบบเนี้ย ที่ด้านล่างก็ดีหรือด้านบนยกแบบนั้น อันเนี้ยมีโอกาสเป็นพระแท้สูงมากนะ แต่มันไม่ตรงไงนะพระมันจะไม่มีทางตรงไปแบบนั้นไปได้ บางคนอาจจะบอกว่าถ้าถ้าเรามองจากข้างขอบ ถ้าเรามองจากข้างขอบในกรณีของพระเนื้อดินในกรณีของซุ้มกอนะ ถ้าเรามองจากขอบนะมันที่เป็นองค์พระเป็นแบนแล้วเรามองจากขอบแบบนี้นะ ถ้าเราเจอ เราเจอ เราเจอสอบล่างบานบนอ่ะ นะครับนะโทษทีผมไม่ค่อยไอ้นี่ เนี่ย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  แบบเนี้ย แบบอันบนสุดเนี่ยนะ สอบล่างบานบนอ่ะอันนี้หน้าพระอยู่ตรงนี้นะ หน้าพระอยู่ตรงที่ผมชี้ลูกศรอ่ะ อันนี้จะเกิดกับซุ้มกอเกิดจากกับ จะเป็นซุ้มกอนะจะเป็นจะเห็นเลยหน้ามันจะชะโงกออกไปหมดเลย หรือพระใดๆก็ตามเนื้อชินก็มีนะเซียนบางท่านก็บอกว่าอันนั้นเป็นพระแท้ก็มีนะ อย่างหูยานลพบุรีอ่ะ มันก็จะชะโงกไปพอมันชะโงกไปปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เอาปากกาไปทิ้งไว้ไหน เวลามันชะโงกไปปุ๊บมันก็จะเกิดเหตุการณ์ก็คือเราก็จะเห็นเส้นกลางข้างขอบเหมือนกันคือไอ้เส้นกลางข้างขอบเนี่ยเราจะเห็นขอบเดิมของมันซึ่งขนานตรงออกไปแล้วมันไอ้ไอ้ส่วนที่ ที่เป็นตรงนี้มันจะเป็นเนื้อแปะๆเขาเรียกว่าเนื้อแปะมันเข้ามา ให้เราพิจารณาดีๆมันไม่ยากเลยถ้าเราเราจะเข้าใจถึงเขาเรียกว่า มองจากขอบแล้วมันมันเกิดเส้นกลางข้างขอบ แล้วมันเกิด เส้นกลางข้างขอบมันจะขนาน ขนานตรงขอบเลย เส้นกลางข้างขอบขนานขอบลงมาเลยไอ้เหล่านี้มันไม่ใช่แล้วนะ วางทิ้งไม่ได้เลยหรือว่าตัดเหลี่ยม อันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้เราพูดถึงขอบนะ ขอบ หูยานไปดูของเซียนบางท่านนะเซียนใหญ่ มันน่าจะโง่น่าจะโง่แทบจะ ล้มไปข้างหน้า แล้วเราก็จะเห็น ตรงส่วนนั้นมันเขาเรียกว่า สอบล่างบานบน เนื้อข้างบนเนี่ยหนาเลยแบบบานออก ตรงส่วนข้างข้างหัว นั่นแหละเขาเรียกว่ามันทำแม่พิมพ์มานะ ดังนั้นเนี่ยการฟังผมเนี่ยนะจริงอยู่ผมไม่เอาพระมาให้ดูไม่ไม่เอามาให้ดู แค่ฟังผมว่ารู้เรื่องนะ เวลาท่านไปเดินตามสนามพระแล้วดูหลังพระท่านก็เอออันนี้ไม่ใช่ นะ หรือว่าไปดูพระเซียนพระเก่าที่เขาตัดสินว่าแท้แล้วไปดูตำแหน่งที่ผมบอกเออให้มันมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย นะ มันจะไม่คม นอกจากเป็นเนื้อชินนะมันจะคมต้องคม นะ ถ้าถ้าเนื้อเนื้อเนื้อชินมันไม่คม อันนั้นอันตรายหรือว่าคมแล้วมันมีเส้นกลางข้างขอบอย่างที่ผมบอกไอ้นั้นก็ไม่ใช่นะ นะหรือหรือ หรือมันมีเขาเรียกเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าขอบกรอบกระจกอันนั้นก็ไม่ใช่นะนะมันต้องรัดรูปหมดเลย มองหลังเห็นหน้ามองหน้าเห็นหลังอ่ะ คือเราต้องเข้าใจว่าถ้าเรามองหลังเราเห็นหน้าเราก็มองหน้าเราก็เห็นหลังคือ ต้องเดาได้เลยว่าพระองค์นี้เป็นรูปอะไร แล้วก็วันก่อนก็เห็นเซียนใหญ่ก็เอา อะไรนะ มเหสวน นะมเหสวนเนี่ยดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันจะต้องรัดรูปเลยเขาเรียกศีลมณฑลหรือเราจะเรียกว่าประภามณฑลก็ได้ที่เป็น เป็นเอ่อ เป็นรัศมีออกไปอ่ะเป็นเส้นๆออกไปอ่ะไม่ว่าจะสองสามจะสามสามหรือจะหนึ่งสามอะไรก็แล้วแต่ มันจะรัดรูปนะค่อนข้างจะรัดรูปเป็นรูปของเขาแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นตัดฉาก นะมันไม่ใช่เหมือนตัดฉากลงมา ตัดฉากคืออะไรปากกาผมก็ไม่มีแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราก็ คุยคุยกันไป นะ คือลักษณะของการตัดฉาก ในในกลุ่มของของอันนั้นน่ะ ไม่เป็นไรเอายกยอดไปตอนหลังกันแล้วกันคือตัดฉากอ่ะมันจริงๆมันต้องรัดรูปเป็นเป็นเว้าเว้าเว้าอย่างดูนิ้วมือผมนะ อ่ะเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นมเหสวนตรงส่วนที่เป็นศิลามณฑลอ่ะ มันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย โค้งเข้ารูปกันลงมาเลยเพราะส่วนนี้ก็จะไปเป็นฐาน ไปเป็นฐานตอนที่เขากลับกลับหัวมา นึกออกไหมเออแต่มันไม่ใช่ตัดฉากลงมาตรงๆแบนๆแป๊ดแป๊ดอย่างนั้นอันนั้นไม่ใช่ นะอันนั้นไม่ใช่ มันต้องรัดรูปการรัดรูปของด้านด้านด้านหนึ่งที่เป็นศิลามณฑลเนี่ย มันมันจะไปเป็นฐานของข้างหลังในขณะเดียวพอเราหงายมาไอ้ฐานของข้างหลังเนี่ยก็เป็นศิลามณฑลของ ฐาน ของอีกองค์หนึ่งเพราะมันกลับกลับเสียนกันอยู่ และเข่าเขาจะต้องโค้งไง มันต้องรัดรูปเข่า ศิลามณฑลที่ไปอยู่ตรงเข่ามันก็เลยถูกรัดรูปไปด้วยมันมันไม่ใช่ตัดเป็นแบนๆลงมาแบบนั้นนะ เขาเรียกว่าตัดเหลี่ยมตัดฉากอะไรพวกนี้มันไม่ใช่นะ การออกแบบของเขาเขา เก่งกว่าเราเยอะนะเก่งไอ้พวกปลอมพระเยอะนะดังนั้นสิ่งจะบ่งบอกเรื่องราวแค่ขบวนการผลิต มันก็ทำให้เรามองเห็น ความจริงได้นะ เราเราก็สามารถดูจากขบวนการผลิตง่ายกว่านะไม่ต้องไปดูหรอกเนื้อพิมพ์มันก็ทำปลอมได้ความเก่ามันก็พังได้ แต่เรื่องขบวนการผลิต เออให้มันปลอมไม่ได้ ยังปลอมไม่ได้นะแต่พอผมพูดเนี่ยอาจจะปลอมได้ก็ได้ แต่มันก็ยังมีส่วนยึดโยงอีกที่อื่นที่เราสามารถที่จะใช้ พิจารณาข้อเท็จจริงในการแยกแยะแท้เท็จได้ อย่างเช่นเรื่องมาเรื่องมาตรฐานการปรากฏตัว เอ่อการอยู่การมีอยู่การมองมองพระแท้ให้เป็นก่อนที่ผมบอกมันมีเป็นพันพันวิธี นะไม่ใช่มีวิธีเดียวเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อเนื้อพิมพ์ความเก่า มันหลงทางกันไปเยอะแล้วนะ คือดูยังไงแล้วให้พระแท้ และพระแท้ควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรเขาถึงจะเป็นพระแท้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผมเป็นคนกำหนด แต่หากอยู่ที่พระเป็นคนกำหนด และเราเป็นคน ดูนะในฐานะเราเป็นคน ถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการเราก็ให้ไปดูในส่วนที่มันควรจะดูนะ ที่ถูกต้องนั้นนะ ไม่ใช่ว่าโอ้เอาพระปลอมมาแล้วบอกโอ้นี่แท้นี่นี่ขุดมาได้จากนู่นสร้างในยุคนี้ยุคนะ มึงดูแท้เป็นก่อนดินะ แล้วค่อยเอามาเล่าอธิบาย ไม่ใช่ดูแท้ไม่เป็นแล้วก็โอ้โหแม่งอธิบายกันซะ เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้นะครับเป๊ะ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 แม่งปวดหัวเลย นี่มันแท้ซะที่ไหนแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยฟังผมแล้ว ถึงจะไม่เห็นพระ ก็ไม่ต้องไอ้นี่ลองคิดย้อนกลับไปหลายท่านประสบความสำเร็จนะฟังแล้วเข้าใจได้แต่อย่างที่บอกหลายท่านก็ แม่งอารมณ์อารมณ์พบทเยอะนะกูไม่อยากฟังความรู้มันก็ได้เลือกเขาตั้งแต่ตอนที่เขาบ่นแล้วนะ ปิดกั้นตั้งแต่เขารู้สึกว่าเอ้ยมึงจะทักทำ มึงจะทักไปทั้งชั่วโมงเลยเนี่ยคนเข้ามาในกระดานมึงทักอารมณ์ประบทเยอะพูดเยอะ เนื้อเนื้อหามีอยู่นิดเดียวข้อเท็จจริงมีอยู่นิดเดียว มันก็ดีกว่าคุณไปฟังบางท่านที่ไม่รู้ ข้อเท็จจริงไม่มีความจริงอะไรเลยฟังยังไงก็สุดท้ายแล้วก็ เราได้อะไรจากการเรียนรู้จากคำพูดเขา ในฐานะที่เขาให้ความรู้บ้างนะเราก็ต้องย้อนกลับไปพิจารณาเอง จริงอยู่อาจจะเสียเวลาบ้าง นะกรุงโรมมันไม่ได้สร้างในวันเดียวไงใช่ไหม ความรู้มันก็ไม่ได้จะผมพูดแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคน รู้หมดเลย ใช้ได้เลย นำไปใช้ได้ถูกต้องทุกคนเลย มันก็คงไม่ใช่นะมันต้องใช้ฝึกฝนและสะสม ภาคเพียรพยาพยายามนะ เหล่านี้มัน ความรู้มันเลือกคนไง ถ้าถ้าคิดว่าผมบ้าน้ำลายพวกนี้ก็มันก็ไม่ฟังแล้ว นะ แต่ใครถ้าคิดว่าเออเฮ้ยพูดแล้วมีเหตุผลมันเป็น เขาก็จะค้นหากระดานว่าผมแสดงความรู้อะไรไว้ตรงไหนบ้าง ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรหรอกเพราะว่า ผมต้องการแค่ให้คนรู้แค่นั้นเองรู้ให้มันถูกต้องจะได้ไม่ต้องไปเป็นเหยื่อใครเขานะ อย่างน้อยว่ามัน มันจะได้มีความรู้ประดับตัวกันบ้างนะไม่ใช่มีแต่ความเชื่อแต่ละคนก็มีความเชื่อเอาความเชื่อมาคุยกันเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน จบกันไม่ลงไงแต่ตอนนี้ผมผมดูว่ากลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆเริ่มนะเคลื่อนไหว หมายถึงว่าทุกคนเริ่มมีความรู้แล้วก็ ค้นหาความจริงกันได้ไงเรียนรู้ได้เมื่อเรียนรู้กันได้เนี่ย สิ่งที่เรียนรู้ได้มันก็ต้องเหมือนกันนะแล้วมันก็ถูกต้องเหมือนกัน คือถ้ามัน มันถูกต้องเหมือนกันเนี่ยทุกคนก็จะใช้ความรู้ได้ โดยถูกต้องสมบูรณ์ได้เหมือนกันนะ แล้วเราทะเลาะกันไหมเราก็ไม่ทะเลาะกันเพราะเราเข้าใจไงว่าอ๋อมันมันเป็นอย่างนี้อ๋อ องค์นี้แท้ครับองค์นี้แท้ องค์นี้ยังไม่ได้นะองค์นี้ยังไม่ได้ ก็ บางทีก็อธิบายสั้นๆในกลุ่ม มันก็เข้าใจกันได้นะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะงงไงบางทีโอ้ยนี่เข่าติดครับเข่าติดเป็นไงครับเข่าติดเป็นไงครับเอาเข่าติดมาให้ดู แล้วเข่าติดมันมีกี่ล้านกี่พัน กี่หมื่นองค์อ่ะ ถ้าต้องมานั่งดูทุกวันทั้งองค์ทุกองค์เนี่ยก็คง จนปัญญาเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเรารู้รู้ว่าเออพระลักษณะนี้มันปลอมแล้วเนี่ย มาอ๋อนี่มันเป็นพิมพ์เข่าติดพระแบบนี้มันปลอมเนี่ยผนังมันตึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก๊อปกันมามีทั้งกรอบแล้วก็ไม่มีกรอบ เราจำพิมพ์นี้ได้ เราก็เขี่ยทิ้งไปเลยจบ เจอเจอแบบนี้หรือว่าเราเจอพระผนังตึงทั้งหมด เราก็เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งได้ไหมได้ไม่ต้องไปดูอะไรเลยก็ยังพอได้ ดูขอบก็ตอบได้ดูหลังเราก็ตอบได้ เห็นพระดูภาพรวมพระให้ได้ก่อนนะ แล้วค่อยมองตรงจุดอื่นถ้าน่าสนใจแล้วเราก็โอเค ย้อนหรือไม่ย้อนว่ากันไปอีกทีนึงแต่เป็นพระแท้แล้วล่ะเป็นเกจิได้มีลักษณะดีแล้วผ่านตรงนั้นกันให้ได้ก่อน นะไม่ใช่เอาพระปลอมมาอธิบายมาเรียนรู้พระปลอมพอบอกพระปลอมก็โมโหโทโสกัน กูเชื่ออาจารย์กู อาจารย์กูสอนมาแบบนี้ เขาก็เล่นกันทั้งนั้นมีมึงอะไรมาอธิบายหาอะไรแม่งตรงข้ามเขาหมดเลย อืมก็เป็นอย่างนี้นะ บางทีความจริงกับความเชื่อมันก็ขัดแย้งกัน มันสวนทางกันมันกลับตาลปัตรกลับข้างกันอยู่เพียงแต่ว่าเราถ้าเราไม่รู้ความจริงอย่างที่ผมบอก ไม่ว่าใครก็ตามถ้ายังไม่รู้ความจริงหรือรู้ความจริงโดยไม่หมดเนี่ย โอกาสพลาดมันก็มีโอกาสที่เราแสดงความรู้บนความไม่รู้ทะเลาะกันบนความไม่รู้มันก็มีนะ แต่ว่าถ้าอะไรถ้ามัน เรารู้แล้วเรารู้เหมือนกันแล้วมันถูกต้องเหมือนกันแล้ว มองเห็นเป็นอย่างเดียวกันได้บนความถูกต้องนั้นแล้ว มันไม่ทะเลาะกันหรอกที่มันทะเลาะกันเนี่ยเพราะมันเห็นไม่เหมือนกัน อวดรู้ใส่กันความรู้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันเพราะมันมันหาข้อสรุปไม่ได้ไงว่าเฮ้ยตกลงมึงถูกป่ะเนี่ยมึงมามาตีพระกูอย่างเงี้ยยอมรับกันไม่ได้ เพราะความรู้มันไม่เท่ากัน ศีลมันไม่เสมอกันอย่างเงี้ยเป็นต้น คนหนึ่งเข้าใจอย่างอีกคนหนึ่งก็เข้าใจอย่าง อ่ะกูก็ยึดเนื้อยึดพิมพ์ยึดความเก่าเหมือนกันแต่ว่ามุมมองที่แต่ละคนนะ มองไม่เหมือนกัน ความคิดเห็น ไม่เหมือนกันความเชื่อแตกต่างกันความรู้ไม่เหมือนกันแล้วมันจะไปได้ข้อสรุปเดียวกันได้ไงมันก็ทะเลาะกันอยู่อย่างนี้แหละ นะ หรือไม่งั้นก็รวมหัวรวมตัวกันไว้ นะคนอื่นเข้าไม่ให้มันเข้ามาเพื่ออะไรเดี๋ยวมันเข้ามาแล้วมาวุ่นวายมีปัญหา มาตรวจสอบความรู้ได้มันมารู้เขาเรียกว่ามาเห็นกำพืช มาเห็น นิสัย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะกลายเป็นเขาก็จะจับผิดได้ แต่สำหรับสำหรับการเรียนรู้ที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ไม่ต้องกลัวหรอกคุณจะเอาไปใช้ยังไงคุณก็เอาไป นะใครรู้มากรู้น้อยไม่สำคัญ แต่ขอให้มันรู้ในถูกต้องก็พอนะสำหรับผมนะผมคิดแค่นี้ ไม่ใช่ว่าโอ้ยมันทะเลาะกันบน ความไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันถูกยังไงไม่รู้มันไม่ถูกยังไงอย่างเงี้ยมันมัน มันอีกยาวเลยกลายเป็นแทนที่เราจะคล้ายๆกับว่าเป็นพวกเดียวกัน เป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวเดียวกัน นะมีความสมัครสมานสมานสามัคคีบนความรู้ที่ถูกต้องเหมือนกันกลายเป็นมานั่งทะเลาะกันปวดหัวนะ มานั่งเอาเปรียบกันมานั่งข่มกันว่ากูรู้มากกว่าทีนี้ในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ยถ้ารู้บนความจริงเหมือนกันอย่างน้อยมันก็รู้ว่าถูกต้องเหมือนกัน ส่วนใครจะถูกต้องมากถูกต้องน้อยอย่างน้อยมันก็ถูกต้องมาเหมือนกัน ถูกไหม ไม่ใช่ว่าไม่ถูกต้องเหมือนกันไม่รู้ความจริงเหมือนกันมันก็ทะเลาะกันหาจุดจบไม่เจอ นะต่อให้เอามารวมเป็นร้อยเป็นพันคนมันคนที่ไม่รู้เหล่านั้นมันก็หาคำตอบไม่เจอหรอก อย่างที่ต้นปีที่ผ่านมาไงจอมยุทธนะละรวมจอมยุทธกี่จอมยุทธนั่น ทั้งวงการ รวมเจ้ายุทธภพแล้วเป็นไงจุดจบไหม หาจุดจบลงได้ไหม ไม่เจอ ยึดเนื้อยึดพิมพ์ยึดความเก่าเหมือนกัน หน้าพระไปคนละอย่างสองอย่างและมีคำตอบเหมือนกันนะ ไม่เหมือนบางคนหยดน้ำยาบางคนทาขมิ้น บางคนตรวจอายุบางคนขยายภาพดู บางคนยึดความเก่า ยึดเนื้อยึดพิมพ์ยึดความเก่า แล้วไงอ่ะ แล้วตกลงใครถูก หาหาทางลงไม่เจอ บนความรู้ที่ไม่เหมือนกันบนความรู้ที่ ไม่ถูกต้องเหมือนกันบนความเชื่อเหมือนกัน บนความไม่รู้จริงเหมือนกัน มันก็ไม่เจอ เพราะว่าถ้าคนไม่รู้จริงมันก็สอนให้คนหนึ่งรู้จริงไม่ได้ เมื่อรู้จริงไม่ได้เวลาไปถ่ายทอดหรือจะไปอะไรจะไปสอนกี่คนมันก็ไม่รู้จริงเหมือนกัน แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยก็ต้องอาศัยไอ้คนสอนอาจารย์ไอ้ตัวดีนะมันสอนมาถูกหรือเปล่าถ้ามันผิดแล้วลูกศิษย์ก็ผิดหมด แต่ถ้าอาจารย์เขาสอนถูกเดี๋ยวลูกศิษย์เขาก็ถูกหมดไม่มีปัญหานะดังนั้นเนี่ยวันนี้สังคมพระเครื่อง มันเริ่มดีนะผมมองว่า มันเป็นสงครามสังคมแห่งการเรียนรู้ได้ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะถูก ความรู้มันก็จะถูกปล่อยออกมา ผู้คนที่รู้ก็จะกระจายอยู่ในวงกว้างขึ้น แต่ละคนก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหานะด้วยความรู้ที่ถูกต้องที่ครูของเขาได้เรียนรู้ไป สายของพระเครื่องเรื่องง่ายๆมันก็อาจจะเป็นคำตอบเป็นที่พึ่งเป็นเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นความหวัง ให้เพื่อนๆทุกคนได้นะ สำหรับผมก็ไม่มีอะไรก็อย่างนี้แหละ เอาฮาๆไป แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็มีล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นะมีเจตนาดีเหมือนกัน ตั้งใจจริงดีเหมือนกัน พอดูจากที่ผมเลือกเลือกเข้ามาพบก็คนที่พร้อมนะ พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะแล้วก็มาทำความเข้าใจ มันเป็นความรู้ใหม่ไง ที่เราจะมีคำตอบไปด้วยกันจะหาเหตุและผล หาความจริงด้วยกันหาหน่วยวัดค่าด้วยกัน เรียนรู้หน่วยวัดค่าด้วยกันแล้วก็นำไปใช้ บนความถูกต้องได้เหมือนกันนะ นั่นแหละ คือความสง่างามของความรู้สำหรับคนที่จะ เป็นผู้รู้ในอนาคต จะสังเกตว่าผมไม่ได้เล่านิทานเลย ผมไม่เล่านิยายเลยผมไม่เคยพูดถึงประวัติวัดประวัติอะไรผมพูดถึงแต่หน้าพระอย่างเดียว เพราะเป้าประสงค์ผมก็คือ พระแท้อยู่ที่หน้าพระไม่ได้อยู่ที่ ประวัติอะไรเลย นะ ดังนั้นเนี่ยการนำพิสูจน์การสอนอะไรผมจึงมุ่งเป้าประสงค์ตรงไปที่ ความรู้ที่เราจะ เอาข้อเท็จจริงออก นะออกมาเรียนรู้กันแล้วเราก็จะได้คำตอบเดียวกันเหมือนกันถูกต้องเหมือนกันไม่ทะเลาะกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาในอนาคตเราจะเห็นพระองค์นี้กี่ปีกี่ชาติถึงไม่มีใครใบรับรองอะไรมา พระแท้ก็เป็นพระแท้อยู่อย่างนี้แต่ถ้าพระปลอมก็ปลอมอยู่อย่างนั้นนั่นแหละต่อให้มีใบรับรองมามีประวัติมี ญาติพี่น้องมาอะไรยังไงก็แล้วแต่พระปลอมก็คือพระปลอม ถามไปไปถามกี่คนกี่คนที่เขามีความรู้เดียวกันเหมือนกันถูกต้องเหมือนกัน มันก็ต้องตอบมาแบบเดียวกัน นะมันมันแฟร์ๆนะ ผมว่านะ ในอนาคตมันจะต้องเป็นแบบนี้ความรู้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ครูก็ไม่ได้ยึดติดในตัวเองว่าเอ้ยกูเป็นครูกูจะต้องถูกเสมอ เพราะว่ามันต้องเคารพกันได้ที่วิชาความรู้เท่านั้น ความจริงเท่านั้น นะไม่งั้นมันก็จะเสียซึ่งความนับถือความน่านับถือ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด